สวัสดีครับกับ LINE Rangers รายวัน เดี๋ยวขึ้น ประเด็นไว้ก่อนเลยว่าถ้ามีเสียงไมค์ช็อตจะ ตัดเสียงพูดของผมออกไป แล้วที่เหลือถ้าอยากจะเขียนบรรยายในคลิปอะไรก็อาจจะทำ <laughs> ไปประมาณนั้นแล้วกันนะ วันนี้ทำอะไรวันนี้ก็มาอวดครับอวดได้แล้วครับ ของเกือบทองครับ ต้าน skill ใช่ไหม โล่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  HP 36-65% ตีซะ 60% 6636 ของทองประมาณ 360% ครับ HP ต้าน skill 9.8 ถึง 11.9 ตีซะ 12 สูงสุดแล้วกัน 12 6 7 12 ก็ไม่ถึง 12 หรอก 71.4 มั้ง สูงสุด นี่ได้มา 69.6 ถือว่าสูงมากแล้ว คือว่าเป็นของทองเลยก็ได้เหมือนกัน ส่วนเลือด สูงสุด 37,500 ถึง 93,800 ตีสัก 99,6 54 504,000 เลือดก็ค่อนข้างเยอะ คือถ้าเลือดเยอะกว่านี้สัก 50,000 นะก็ของทองแล้วครับ ก็มาอวด <laughs> จบ <laughs> ใช่ที่ไหนแล้ว อย่างที่ ท่านผู้ชม โอ้เปลี่ยนเป็นท่านผู้ชมแล้วเว้ย เขาว่าใส่พัดจะดีกว่า แทนค้อน ก็เพราะสาย ว่องไวมันไม่มีการเวทครับ เวลาเจอไอ้พวกสายเวทอะ อะไรบ้างอะ ลืมชื่อเลย จอมโจรคิด มันก็จะโดนตีเข้าแบบเต็มๆก็เลยน่าจะใส่อันนี้บ้างนะสลับกัน แต่ยังไม่มีอ่ะก็ใส่แค่นี้ไปก่อน แต่ตอนนี้เลือดก็เท่าที่เห็นครับ <laughs> 10 ล้าน จาก1.2 ล้านบวกอีก9.6 ล้าน สุดยอด สุดยอดเลือดอันนี้กี่เท่าวะ 3.5 เท่า ครับ 3.7 เท่า โอ้โห 3.5 กับ 3.7 เป็น 7.2 ก็เยอะแล้วนะ แล้วก็บวกไอ้นี่อีก 470,000 403,000 เป็น 800,000 เป็น 900,000 โอ้ บวกเองแล้วกัน ก็ได้ประมาณนี้แหละ ถือว่าเยอะมาก อย่างว่าตัวนี้เราเอาเป็นตัวชนไง แต่ด้วย skill นี้มันก็ เจอบ่อยอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูด้วยว่าพอมันถึกขึ้นแล้วมันดีอย่างไร ทำไมต้องได้ตัวถึกๆถึงจะเล่นง่ายอะไรประมาณนี้เนี่ยสายว่องไวจะได้เนี่ย ค่าหลบหลีกมันเยอะไง มันมีอ่ะสายอื่นมันไม่มี ก็หลบธรรมดาก็ 70 81% ครับ 81% ตี 5 ครั้งโดนแค่ครั้งเดียว แล้วก็ 60-70% ครับหลบ skill 70% ก็ได้แค่นี้แล้วนะ 70% ก็ ตี 3 ครั้งโดนครั้งหนึ่งครับโดยประมาณ ตา skill ครับถึงโดน skill ทีก็ลด damage ไปจาก100เหลือ 30อะครับ เรียกใช้ได้เร็วด้วยนะโอ้ดีจังเลยตัวนี้ เหมาะสมเหมาะสม เฮ้ยอย่ากดผิดนะเว้ย เฮ้ยผมมีกบอุลต้าแบบว่าเริ่มรักแล้วไง น่าจะมีไหมไม่มีมีแต่7ดาว ไปดูใน PVP กันดีกว่า โอ้ยโดนตีเหรอเอ้ยตั้งรับชนะไว้ดีจังเดี๋ยวดูเลยแล้วกัน เฮ้ยไม่ได้ใจเย็น คนไทยที่ตีเพราะแต้มเยอะนะครับ ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกันนะ คือแหมมีแต้มมันเยอะก็ต้องตีสิ จะบ่นว่าเพิ่งจะขึ้นมาอีกรอบ ID หลักก็ไป Diamond 3เลย โดนถีบลงไปแล้ว โอ้อีกนิดเดียวก็ขึ้นแล้วนะอยากขึ้นบ้างจังเลยแชมเปี้ยนเนี่ย แต่ภายในอาทิตย์นี้ก็ จบอาทิตย์นี้คงอยู่แชมเปี้ยนแล้วครับ อาทิตย์หน้าก็เอาสักตรงนี้ก็ได้ไม่หวังเยอะ ไม่หวังเยอะแต่เสียงอ่อยนะ ไปเจอฉากไหนดีเจอกับคนเก่งแล้วกัน คนที่เขาแต้มเยอะขออภัยนะครับ จะขอไปทำไมเนี่ย คือก็ไม่ต้องตีคือหรอกครับเสียแต้มเยอะ เกียร์ก็ไม่ได้ห่วยนะ ของใหม่ด้วยโอ้ อ่างนี่ไม่ใช่อัปเกรดด้วยเอ้ยก็อัปเกรดนี่ ดาวฟ้าอยู่ ไดโนเสาร์ผมว่าไม่ work เท่าไหร่นะ ไม่ใช่ไม่ work เกราะเนี่ยไม่ work เท่าไหร่คือเพิ่มเลือดอย่างเดียวไง มันก็ช่วยอะไรไม่ค่อยได้ครับ สายต้าน skill เต็มไปเลยก็ดีกว่า เอ้ยไม่ใช่มาวิจารณ์ ID เขาสิ คือ เจอแล้วมันเซ็งไง เพราะเพิ่งจะใส่เกราะอะไรพวกนี้ไปแล้วมันแบบเอาไม่อยู่เลยครับเจอ skill มาทีแบบ หายอะโดนหายตลอดไปดูกัน5 นาที นี่ครับ step เดิมครับ ติด skill ชูติด skill ก็ปล่อยตัวครับ อะไรประมาณนี้นะ เนี่ย ถ้าจังหวะได้นะ บางทีก็มัวแต่กดแรกกดอย่างอื่นไป คือเวลาปั๊ม missile อะครับ มันจะกดอย่างอื่นพร้อมกันไม่ได้ครับ มันต้องเว้น cooldown ไว้แป๊บหนึ่ง อาจจะครึ่งวิอย่างเงี้ยครับ ถึงจะกดปล่อยตัวปล่อย Ranger หรือกดเลไอ ความแร่ได้ โดนกระจุยกระจายเลยครับ แต่ฉลามยังอยู่ครับ ยังเบรกเกมได้ครับ ดูอีกฝ่ายเลยครับ เสือขาวกี่ตัว ขาวดำอีก ฉลามเขาก็มี แล้วเราอะดูดิ อ่ะ ดูสภาพ ไม่น่ารอดใช่ไหม <laughs> คือกระจุยกระจายเลยโดนเขาอัดอย่างเดียว แต่แรกครบแล้วครับ แล้วเขาใช้ item ไปแล้ว แล้วก็ยังหน้าด้านอยู่ครับ เราไม่ไปไหน มาลิผมต้าน skill เกิน100ครับ ไม่กลัวตายครับ ไม่ตายง่ายๆครับ แถมมันได้ buff เลือด buff อมตะอีก ถ้าได้ออก skill นะ คือถ้าใส่หลบ skill เต็มที่ได้ก็อยากใส่ครับ แต่ไม่มีไง ก็เอาที่ได้แล้วกัน โอเคเนี่ย พอติดโล่ได้ก็เบรกได้อีกเยอะเลยอะ เป็นไงครับ ถึกไหม ปกติต้องพายุพัดกลับแล้วใช่ไหม แล้วค่อยไปอะไรอะไรกัน แต่นี่ได้ครับ เบรกได้ครับ stun ครับ โอ้ stun จากอะไรวะ เอ๊ะ stun อยู่เห็นปะ คือโคนันก็มีใช่ไหม รวมถึงแนวหลังแล้ว stun เขาได้บ้างหรือเปล่าวะ ต้องสังเกตเอาเอง เนี่ยเบรกอยู่อะ ฉลามขั้นเทพครับ แต่เขาก็ถึกเหมือนกันไง <laughs> เขาก็มี หรือฉลามเขาไม่ติด skill ว่ะ มาแนวถึกเหมือนกันละมั้ง โดน stun อีกแล้วเนี่ย โคนันแน่เลยว่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เฮ้ย เรามีอะไร stun วะลืมเลย <laughs> ลืม น่าจะโคนันแล้วใช่ไหม stun อะ แล้วโมริรันเก่งไหมเก่งนะครับ หลายๆ skill ก็ขึ้นหัวอยู่นะ กับโมริรัน เนี่ยถีบกลับได้เฉยเลยครับ เอาดิ คือ พอฉลามมันอยู่เยอะแล้วไง แล้วได้โมริรันมาเสริมอีก นี่กดโล่เลยครับ เพราะยังไงก็ได้เปรียบ item ชัวร์ๆ คือโมริรันมี skill ดาบหักอะไรใช่ไหมที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามโดน skill ได้ แรงขึ้น พัดเลยครับ โดนพัดกลับไม่มีปัญหาครับ เหลือตัวเดียวแล้วครับ <laughs> เหลือแค่นี้ครับ เนี่ยแต่จังหวะโดนยิงสวนก็กลัวเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ฉลามเราน่าจะ ไม่ต่ำกว่า3โหล ปุ้ง เนี่ยสตันขึ้นกระบาลแล้วก็ตายซะ นี่ครับ ติดโล่ปุ๊บ รู้สึก โอ้โห ฟิน ชนะแบบฟินๆเลย คือหลังจากนี้ก็แล้วแต่ท่านแล้วกันว่า คือถ้าได้ Ranger Ultra มาแล้วก็ที่เหลือจะ เล่นประมาณไหนก็ได้ คือจะหาตัว Ranger ที่เราขาดต่อก็ได้ครับบี้ไปเปิดหา หรือไม่ก็ไป จะ Evo Gear แบบผมอะสุ่ม Evo Gear แบบผมก็ได้ เพื่อหาเกียร์ที่ทำให้ Ranger เราเก่งขึ้น แนวหลังล่วงไปแล้วครับ จอมโจรคิดครับ ฉลามครับ แล้วเงือกนี่ก็ มันไม่ใช่กากนะ แย่แล้ว อันนี้ก็ เนี่ยมันมีปล่อยหอยปูปลานี่ใช่ไหม ติดโล่เลยเกือบตาย พัดเลยโอ้เขาพัดเราด้วยโอ้โหกำไรเห็น เสียดายจังหวะนี้ถ้ามีพวก แมวขี่ช้างก็โอ้โหเนี่ยเกลียดที่สุดเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับมีเวลาได้อัดอยู่ คืออย่างผมเล่นทีมอมตะถ้ามีตัวเงือกนะแล้วเวลาเงือกมันออกตัวไอ้มันเสก ไอ้หอยสังอะไรนั่นนะ เราจะได้หอยสังที่ติดอมตะและบัฟพลังบัฟโจมตีบัฟเลือดจาก ฟักทองด้วยครับ เพราะมันจะยืนอยู่ใกล้ๆกันมันจะไปพร้อมกันด้วยเซตนั้น คือเราก็จะได้หอยสังที่โคตรเก่ง รวมถึงตัวที่เสกมาใหม่ด้วยเหมือนกัน พอเอาไปยิงใกล้ๆกันแล้วเดี๋ยวว่างๆจะเปิด ID นั้นให้ดู แต่ก็ใช่ว่าจะชนะนะ คือถ้าไม่มีตัวเบรกเกมได้อย่าง ตัวฉลามเนี่ยมันก็อยู่ยากว่ะ ไดโนเสาร์มันก็ได้อยู่แหละ ต้องได้โล่อะถึงน่าก็น่าจะจบ อ่ะทีมผมตั้งรับนะครับ มาเอากันดูดิ ออกมาแป๊บเดียวเพียบแล้ว ติดบัฟอีก อ่ะดูเขาโมริรันจะถึกไหม ติดอมตะแล้วเว้ย แต่มันออกมาตั้งแต่ต้นเกมอะครับจะเล่นยังไงดีอะ พี่ก็ว่าโกงนะดิ มันออกมาเป็นบอทเลยอะ แย่แล้ว เขาเบรกว่ะ อ๋อเขาไม่ได้สายไอ้นี่ไง ไม่ได้สายปั๊มแรกไง ขนาดบอทเราเล่นโคตรโง่แล้วเนี่ย เหลือไอเทมเท่าๆกัน เขาเหลือพายุเราก็เหลือพายุแต่เขาติดโล่ เราก็ติดโล่ได้นี่ไงจบแล้ว แล้วก็ติดโล่อีก <laughs> ใครพัดป่ะ โอ้โดนพัดเว้ย โอ้เอาแล้วว่าวัดใจกันแล้ว โหเขารีบยิงเลยฉลาดฉลาด missile ซ้ำอีก ดูฉลามครับเหลือแต่ฉลามครับกี่ตัวล่ะ เอาดิเอาดิ <laughs> ฉลามฉลาม stun ไปแล้วครับ แนวหลัง stun ไปซะ คือฉลามมันนอกจากไม่ตายแล้วมัน stun ชาวบ้านได้เนี่ยแนวหลังเพิ่งเกิด stun ไปแล้ว เนี่ย stun ขึ้นหัวนะ คือไอดีนี้ก็ไม่มีตัวลบอมตะก็อาจจะเสียเปรียบครับ ก็เหมือนจะแพ้นะแนวหลังก็หายไปเยอะเหมือนกัน คือถึงจะลบอมตะได้มันก็เรียกขึ้นใหม่ได้ครับถ้ามีตัวอมตะเยอะพอครับ เนี่ย แล้วมาลิผมจะเปิดให้ดูแล้วกันว่า ต้าน skill เกินร้อยอ่ะมันไม่ตายง่ายๆนะ เนี่ยเขาก็ดันเรามาไม่ได้แล้วแนวหลังเขาก็โดนเห็นปะ ขึ้นหัวอย่างเดียว stun ขึ้นหัว แนวหน้าก็โดนโคนันแต่มะนาวเขาก็ถึกว่ะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะ เดี๋ยวต้องดูหน่อยใส่อะไร คือถ้ามาแนวนี้น่าจะต้าน skill เกินร้อยครับหรือไม่ก็ใส่ชุดหลบ skill ไปเลย แต่เราสอยแนวหลังเขาได้นี่ครับที่ทำให้เราได้เปรียบ แล้วมันจะเป็นเกมที่น่าเบื่อเนี่ยโดน stun อีกแล้วนะ ยังสงสัยอยู่ว่าถ้าฉลามเยอะขนาดเนี้ยแล้วโดนดูดไปครับ <laughs> ยอมครับเพราะมันยาวแล้ว แพ้แล้วด้วย ไปดูตัวมะนาวเขาดิ คงต้าน skill เกินร้อยแล้วครับ ถือว่าตายยาก ใส่หลบหลีกทั้งคู่เลยเหรอ ที่จริงใส่หลบ skill อย่างเดียวก็ได้นะแต่เขาก็ใส่อันนี้ไง มะนาวก็ถือเป็นตัวที่เก่งครับแต่ข้อเสียเปรียบตัวอื่นก็คือ cooldown skill มันนานมากครับ เนี่ย skill โล่เนี่ยโล่4วินะ โล่แค่4วิแต่ cooldown คือจะเรียกใช้อีกทีประมาณ13วิได้ ระหว่างวินาทีที่5ถึงวินาทีที่13อ่ะ มันก็ต้องรอโล่จากตัวอื่นอีก นอกจากเรียกตัวนี้มาได้สัก5ตัวเงี้ยนั้นก็น่าจะแข็งแกร่งทั้งทีม area stun ก็พอใช้ได้ cooldown ก็นานเหมือนกัน ข้อเสียของมันก็ตรงนี้แหละแต่ด้วยความเป็นสาย strength ไง สายต้าน skill เกิน100ทีก็สุดยอด โคตรโหด โมริรันก็ work อยู่นะ skill 2มัน ใช้ได้อยู่ คือเอามาคู่กับฉลามก็เข้าคู่เลยล่ะ ถ้าโดน skill โมริรันไปแล้วฉลามซ้ำอะไรเงี้ย เสร็จ รอดยาก อ่ะ ไปดูทีมผมทิ้งท้ายแล้วกันครับ เอ้ย ตีได้นี่หว่า ไม่อยากตีแล้วอะ <laughs> พอดีกว่าเด้อ เอาไว้ก่อน อันนี้ส่วนกลางยังคิดไม่ออกว่าใส่อะไร ใส่อันนี้ไปก่อน หรืออาจจะใส่อันนี้เลยก็ได้ก็เหมาะสมอยู่ครับ เพิ่มเลือดกับเพิ่มต้าน skill แล้วคาถาอวด ต้าน skill เกิน100ชัวร์ๆกระเป๋าอะ กระเป๋าใหม่ด้วย แต่เลือดมันน้อยใช่ไหม ก็โดน skill ก็ไม่เห็นตายนะ เจอต้าน skill ไปไง130กว่า คือมันติดโล่ให้ตัวเองก็เพิ่มเลือดไปอีก ก็ ถึกสุดๆ อ่ะ จบดีกว่า แค่นี้กันครับ สวัสดีครับ